สวัสดีครับ พวกผมนะครับเป็นตัวแทนของครอบครัวดีเทลนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำเสนอน้ำต้มสมุนไพรนะครับ ใช้ทั้งต้มดื่มนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ เราก็สูดหายใจด้วยนะครับ ในนี้นะครับประกอบไปด้วยขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับผม ง่ายๆนะครับ ด้วยหม้อหุงข้าวบ้านเราเนี่ยครับ ก็ตามที่มีนะครับ ขณะเดียวกันประโยชน์ของเขาก็เหมือนที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ท่านบอกไว้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ก็คือสามารถที่จะช่วยให้เราระบาย แล้วก็สูดหายใจได้โล่งนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จิบได้อร่อย เรามาดูวิธีการอังไอน้ำดูนะครับว่าทำยังไง เปิดฝาหม้อครับ สูดหายใจลึกๆครับผม แล้วก็จะทำให้เราสดชื่นนะครับ ช่วยได้มาก ช่วยได้น้อยนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร อย่างน้อยๆเราก็หายใจโล่งนะครับ เป็นห่วงสุขภาพของทุกคนนะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันโอกาสหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ